Conti Club นะครับ เราจะแกะฝาเครื่องออกก่อนนะครับ ฝาเครื่องด้านบน ด้านบนจะมีสกรูยึดอยู่นะครับ สกรูยึดอยู่เบอร์ สองจุดห้า หนึ่ง สอง ครับ มีฝาอยู่สองแผ่นนะครับ แผ่นหนึ่งแล้วก็แผ่นสอง ก็สกรูยึดตัวหนึ่ง ตัวนี้ แล้วก็ตัวตัวนี้นะครับ เบอร์ สองจุดห้า เป็นหกเหลี่ยม สกรูหกเหลี่ยม อันนี้ขันไว้ก่อนแล้วนะครับ ก็ใช้มือหมุนได้ แต่หกเหลี่ยมก็จะต้องมีไว้นะครับ เพื่อว่าใช้งาน ถาด แผ่น ด้านบนนะครับ แผ่นด้านบน ที่สอง ถอดออกมา ก็จะเห็นภายในนะครับ ภายในก็จะมี หัวกุ๊บนะครับ หัวกุ๊บด้านซ้าย หัวกุ๊บด้านขวา ครับ หัวกุ๊บหัวชง อันนี้เป็นตัว flow meter นะครับ ตัว flow meter แยกซ้ายขวาก็จะมีหม้อต้ม หม้อต้มขนาดใหญ่เลยนะครับ ฮีเตอร์ อยู่ข้างในนะครับ ฮีเตอร์อยู่ข้างใน อันนี้จะเป็นถาด ถาดรองนะครับ เอาถาดรองมา ถาดรองก็จะ ภายในนะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดเป็น ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ วัตต์ สองพันสี่ร้อย นะครับ ฮีเตอร์ นะครับ ฮีเตอร์ สองพันสี่ร้อย วัตต์ กินไฟนะครับ อันนี้จะเป็นกล่อง control แล้วก็ตัว เป็น การ์ด control แล้วก็ตัว magnetic connector นะครับ สภาพ เครื่องก็ใช้งานมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็สภาพอย่างที่เห็น นี่จะเป็น การ์ดนะครับ ตัวกล่อง control แล้วก็ตัว magnetic จ่ายไฟ ครับ ก็จะเป็น solenoid นะครับ อันนี้ให้ดูภาย ภายในใต้ถาด ส่วนฝานะครับ ฝาสองข้าง มันเป็นแบบ เป็นแบบล็อกนะครับ เป็นแบบล็อก สามารถที่จะ ขยับออก ดึงออกนะครับ ดึงออกเบาๆ มันก็ออกได้เลยนะครับ มันเป็นปุ่มตัวล็อกสี่ตัวนะครับ ปุ่มตัวล็อก ปุ่มล็อกสี่ตัว ปุ่มจะอัดเข้าในนี้นะครับ เป็นแบบตัวล็อก เราใช้ ปากแบนหรือไขควงดันออกมานะครับ อันนี้เป็นช่อง นี่ก็จะเห็นหม้อต้มนะครับ หม้อต้มตัวฮีตเตอร์สายไฟ เป็นฮีตเตอร์คู่เดียวนะครับ คู่เดียว แต่เป็นแบบยาว ด้านหลังก็เป็นฝา หม้อต้มก็จะมีตัว เช็คระดับน้ำนะครับ ตัวเช็คระดับน้ำ วาล์ว safety แล้วก็วาล์วไล่อากาศตัวนี้นะครับ ก็ ฝาครอบฝั่งหนึ่ง ฝาครอบ นี้เป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ดึงออก นะครับ ดึง ดึง ออกได้เลยนะครับ ดึงออกได้เลย เพราะว่ามันเป็นตัวล็อก ที่ว่า มันปุ่ม ปุ่มล็อกซ้ายฝาสี่ตัว ดูสภาพเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้งานมานานแล้วก็ จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นท่อ ท่อของน้ำร้อน เห็นไหมครับ ตัว ตะกันนะครับ ที่มันเล็ดลอดออกมาขาวๆ ตรง อันนี้เป็น คอปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นตัวมอเตอร์ มอเตอร์ปั๊ม คอปั๊ม คอปั๊มที่มีปัญหาบ่อยๆ ที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดว่า มันไม่ดูดน้ำ นะครับ ไม่ดูดน้ำเข้าระบบ ก็ตัวนี้ก็เป็นสาเหตุ หนึ่งนะครับ ที่มาจากการไม่ดูดน้ำตัวปั๊ม เราวิเคราะห์ง่ายๆ ถ้าเกิดว่าใช้งานมานานแล้ว สองปี สามปีนะครับ หรือ ใหม่ๆก็อาจจะเป็นได้นะครับ ปีกว่าๆ หรือว่าเพิ่งใช้มาบางทีมัน มันมีปัญหาขึ้นมาทันทีก็ได้นะครับ เราต้องเช็คดู แต่เบื้องต้นก็อายุการใช้งานมันต้องผ่านมาพอสมควรแล้ว ถึงจะมีปัญหานะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งตัว คาปานะครับ คาปาตัวขับมอเตอร์ตัวนี้ ถ้าเกิดว่า กดชงแล้วน้ำไม่ออกน้ำไม่ไหล ครับ คาปาตัวขับมอเตอร์ก็มีส่วนด้วยเช่นเดียวกัน มีตัววาล์วนะครับ วาล์วหมุน วาล์วหมุนภายใน ตรงนี้ตัวโซลินอยด์เติมน้ำเข้าระบบนะครับ ตัวนี้โซลินอยด์เติมน้ำเข้าระบบ ครับ